สวัสดีครับ ผมกันเลสซิ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาดูรถเก๋งที่ราคาค่างวดอยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน ต้นๆนะครับ สำหรับนี้ก็เป็นรายการใหม่ของกันเลสซิ่งชื่อว่าช่องตำรารถนะครับ ฝากเพื่อนๆสมาชิกกดติดตาม สำหรับวันนี้ขออนุญาตพูดถึงเงื่อนไขของงวดอยู่ประมาณนี้ก่อนนะครับ รถบางคันเนี่ยจะจัดได้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบสอง งวด บางคันก็จัดได้ แปดสิบสี่ งวดนะครับ แล้วก็เงื่อนไขอันนี้คือเงินดาวน์ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเพื่อนๆสมาชิกจะต้องเข้าใจนะครับว่ารถวันนี้อาจจะซื้อในราคางวดเท่านี้ได้ แต่อนาคตอาจจะไม่ได้นะครับ ก็ต้องรอดูทางด้านของธนาคารเขาปรับเงื่อนไขบ่อยนะครับ และเพื่อนๆสมาชิกท่านไหนก็แล้วแต่นะครับที่สนใจอยากซื้อรถกับการเลสซิ่งรอสักระยะหนึ่งนะครับไวๆนี้ก็จะมีระบบการขายแบบออนไลน์การให้สินเชื่อออนไลน์ เดี๋ยวรอสักระยะหนึ่งนะครับ เริ่มต้นจากรุ่นแรกนะฮะที่อยากแนะนำก็คือ Nissan March สำหรับ Nissan March ตัวนี้เป็นโฉมแรกนะครับ ตัวที่อยากแนะนำมีหลายๆตัวแล้วนะครับ คือตัวโลโลของเขานะฮะตัวเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้ล้อกระทะอะไรพวกนี้คือตัวโฉมแรก เริ่มจะมีตัวราคาที่เล่นได้แล้วนะครับ อยู่ที่ราคาค่างวดเนี่ยอยู่ที่ไม่ไม่เกิน สองแสน บาท ถ้าเรามีดาวประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Nissan March เนี่ยงวดอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาทจัด เจ็ดสิบสอง งวดนะฮะ สามพัน กว่าบาทนะครับ ถือว่าเป็นรถที่น่าเล่นทางการเลสซิ่งขออนุญาตแนะนำเลยเพราะว่า Eco Car ญี่ปุ่นนะครับข่าวเสียหายแทบไม่ค่อยมี ถือว่าเป็นรถที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับในรถในกลุ่มรถ ตลาดประเทศไทยเรา ประหยัดน้ำมันนะครับกระทัดรัด ราคาขายต่อดีประหยัดด้วยนะครับ ทีนี้มารุ่นต่อมานะครับที่จะแนะนำก็คือทางด้าน Mazda สอง ตัวแรก Mazda สอง ตัวแรกนะครับเขาจะมีอยู่สองแบบนะฮะคือหน้าตาคล้ายๆกันนี่แหละจะเป็นสองแบบนะครับก็คือตัวแรกเลย กับไอตัวถัดมานะครับก็จะเป็น Elegant แต่จริงๆนะปัจจุบันนี้นะครับก็จะราคาค่างวดเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆแล้วนะครับหรือหรือจริงๆผมไม่แน่ใจนะว่าธนาคารเขาอาจจะมารวมกันแล้วด้วยซ้ำนะครับเพราะหน้าตาเขาเหมือนกันเป๊ะเลย สำหรับ Mazda สอง นะฮะ จัดว่าเป็นรถที่ขนาดใหญ่กว่า Eco Car นะฮะสมัยนั้นเขายังเป็น City Car อยู่เครื่องไม่แผ่วนะครับความใหญ่ความโตนี่ถือว่าใช้ได้รูปร่างหน้าตาถือว่าใหม่ดีนะฮะ จัดว่าเป็นรถที่น่าเล่นอันดับต้นๆนะครับถ้าคาร์เลซิ่งแนะนำแต่ก็ต้องอาจจะหาอะไหล่ไว้ล่วงหน้าสักนิดนึงเพราะอะไหล่ทางด้านเนี้ยเชียงกงยังน้อยอยู่นะครับ ทีนี้มารุ่นต่อมานะครับ ก็เป็น Mitsubishi Mirage ตัวแรกเหมือนกันนะครับ สำหรับ Mitsubishi Mirage ปัจจุบันนี้ก็มีตัวที่เป็นตัวโลออกมาราคาต่ำๆนะฮะต่ำกว่า สองแสน เนี่ยเริ่มมีหลายรุ่นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัวที่เป็นเกียร์ธรรมดานะครับหรือออโต้ล้อกระทะอะไรพวกเนี้ยที่ราคาต่ำกว่า สองแสน บาทนะครับ ถ้าเราทำค่างวดอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบสองงวดมีดาวสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ทำได้ สามพัน กว่าๆนี่สบายๆเลยนะครับ สำหรับ มิราจนะฮะถือว่าเป็นรถอีโคคาร์ขนาดแท้เลยขนาดเล็กนะครับ ขี่สบายนะแต่เพื่อนๆสมาชิกหลายท่านอาจจะถามบ่อยๆนะรถอีโคคาร์จะวิ่งได้เร็วแค่ไหนนะครับ อ่าก็ต้องบอกว่าวิ่งได้ร้อยกว่านะครับอยู่บนท้องถนนประเทศไทยเนี่ย ถือว่าเป็นรถที่ที่ทำความเร็วได้เท่ากับบนท้องถนนทั่วไปเลยนะครับ ทีนี้มาถึงยี่ห้อต่อมานะครับ ยี่ห้อต่อมาก็คือ Toyota Vios สำหรับ Vios โฉมนี้นะครับก็อาจจะเป็นแนะนำเป็นปีเนาะประมาณปี สองพันเจ็ด สองพันแปด สองพันเก้า นะครับบางทีบางรุ่นอาจจะข้ามรุ่นไปเล่น ตัว สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด ได้นะครับอันนี้ต้องดูตัวโลของเขานะฮะแล้วก็ดูตามปีตามสภาพด้วย สำหรับรุ่นนี้หลายๆท่านนะครับก็จะเรียกว่ารุ่นเห็บหมานะครับ ซึ่งแหมฉายาเขาไม่ค่อยจะน่ารักเท่าไหร่นะฮะแต่จริงๆตัวรถสวยมากนะครับ สำหรับตัวหน้าตาแบบนี้นะฮะจะมีอยู่สองแบบคือกระจังหน้าจะเป็นเนี่ยฮะตัวเดียวนะฮะชั้นเดียวกับกระจังหน้าสองชั้น ไอ้กระจังหน้าสองชั้นราคาจะยังสูงอยู่แต่ตัวนี้นะฮะคือตัวแรก ตัวแรกราคาเนี่ยเล่นได้แล้วงวด สามพัน กว่าอาจจะทำได้ในหลายๆเต็นท์แล้วนะครับ ทีนี้มาถึงรุ่นต่อมานะครับ รุ่นต่อมาก็คือ Nissan Almera ตัวแรกเหมือนกันนะครับ สำหรับ Nissan Almera เนี่ยณปัจจุบันนะครับราคาค่างวดเนี่ยเริ่มจะมีแล้วนะครับเริ่มจะมีบางตัวและ ที่ราคาไม่เกิน สองแสน บาทอันนี้ผมต้องย้ำนะครับว่าต้องราคาไม่เกิน สองแสน บาทค่างวดมันจะทำได้ประมาณ สามพัน กว่าๆนะฮะ สำหรับ Nissan Almera ถือว่าเป็นรถซีดานนะครับอีโคคาร์ซีดานที่ราคาประหยัด นะฮะ ขับขี่ขับขี่ก็ถือว่าประหยัดนะราคาก็ประหยัดขับขี่ก็ประหยัดไม่กินน้ำมันนะครับภายในกว้าง ไปได้แบบครอบครัวใหญ่ๆเลยนะครับ แต่จะมีเฉพาะบางรุ่นนะฮะนี่ต้องบอกก่อนว่ามีเฉพาะบางรุ่นเท่านั้นนะครับบางตัวเท่านั้นสำหรับตัวท็อปๆของเขาราคา ค่างวดก็ยังถือว่าสูงมากอยู่สำหรับ Nissan Almera นะครับ ทีนี้เรามาดูยี่ห้อต่อมานะครับ สำหรับรุ่นต่อมาที่จะแนะนำก็คือทางด้าน Ford Fiesta สำหรับ Ford Fiesta เนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์ Ford นะฮะเป็นรถเก๋งคือสมัยก่อนอะรถ Ford เนี่ยเขาจะมีรถเก๋งด้วยนะครับรถอเนกประสงค์ต่างๆเขาจะมีแต่ปัจจุบันทางฝั่งของรถเก๋งเนี่ยไม่มีแล้วนะครับมีแต่กระบะ ทางด้าน Ford Fiesta เองถือว่าเป็นรถที่ออกแบบดีนะครับภายในสวย ช่วงล่างดีคือดีทุกอย่างเลยนะครับแต่ทีนี้ปัญหาของตัว Ford Fiesta ก็มีพวกอะไหล่พวกอุปกรณ์บางชิ้นนะครับที่อาจจะหายากที่อาจจะแก้ลำบากหน่อยบางอาการ แต่ถ้าเพื่อนๆสมาชิกไปเจอคันที่สวยนะครับสภาพพร้อมๆทางการเลสซิ่งก็ยังแนะนำอยู่แต่ก็ไม่แนะนำว่าให้เล่นงวดหนักมากนะครับก็ให้เล่นงวดสักประมาณ สามพัน นี่แหละครับหรืออาจจะ สี่พัน หน่อยๆนะฮะงวดประมาณนี้ผมว่ายังเป็นรถที่น่าเล่นมากๆอยู่เพราะอุปกรณ์ความปลอดภัยถือว่าสูงนะครับสำหรับ Ford Fiesta ทีนี้มาถึงรุ่นต่อมานะครับก็คือ Chevrolet Sonic สำหรับ Chevrolet Sonic นะครับถือว่าเป็นแบรนด์ที่ตอนนี้ปัจจุบันนะครับ Chevrolet เนี่ยประกาศว่าจะเลิกจำหน่ายเลิกผลิตในประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยทำให้ได้หลายไฟแนนซ์ไม่ไม่ค่อยจะรับสำหรับรถ Chevrolet นะครับ แต่ก็ถ้าเกิดจะรับนะฮะรับเข้าไปจัดไฟแนนซ์เนี่ยก็อาจจะต้องมีดาวเยอะสักนิดนึง อันนี้ทางการเลสซิ่งก็เลยพูดเผื่อไว้เลยละกัน ถ้าเขาจัดได้ถ้ามันมีที่ไหนรับนะครับ อ่าก็ทำงวด สามพัน ได้สบายๆแน่นอนเพราะว่าราคารถไม่สูงแล้วนะปัจจุบันนี้นะครับ สำหรับ Chevrolet Sonic แน่นอนนะครับรูปร่างหน้าตารูปลักษณ์เนี่ยถือว่าดูดีมากนะครับอุปกรณ์ภายในก็ถือว่าพอใช้ จัดว่าเป็นรถที่น่าเล่นมากๆนะฮะถ้าเราไม่ติว่ายี่ห้อเขาเลิกแล้วเลิกผลิตแล้วเราก็ถือว่ามองอย่างอื่นไปน่าเล่นอยู่นะครับ ทีนี้มาถึงยี่ห้อต่อมาก็คือทางด้าน Toyota Yaris โฉมแรก สำหรับ Toyota Yaris โฉมแรกนะครับถ้าเป็นตัวที่ประมาณว่า ไม่ค่อยสูงนะฮะเป็นตัวเกียร์ธรรมดานะฮะหรือตัว J อะไรประมาณเนี้ย คือไม่ใช่ไม่ใช่ตัวท็อปของเขานะครับสำหรับ Yaris โฉมแรกเนี่ยหาได้ทั่วไปนะครับราคาไม่เกิน สองแสน บาท แต่ทีนี้ตัวที่งวด สามพัน กว่าบาทนะครับมันมีเงื่อนไขคือต้องมีไฟแนนซ์รองรับ ที่อยู่ที่เจ็ดสิบสองงวดนะครับแล้วก็จะมีดาวสัก สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณเนี้ยอันนี้ราคานี้เราถึงจะได้งวด สามพัน นะครับแต่ถ้าเกิดว่าบางเจ้าอาจจะปรับเหลือหกสิบงวดถ้าหกสิบงวดเพื่อนๆสมาชิกต้องสู้งวดขึ้นไปถึง สี่พัน นะครับ แต่ด้วยลักษณะของรถและเครื่องนะครับเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยยาริสถือว่าเป็นตัวที่น่าเล่นอันดับต้นๆแน่นอนนะครับเป็นรถที่ดีแต่อายุเยอะนิดนึงนะฮะ ทีนี้มาถึงรุ่นต่อมานะครับก็คือ Mitsubishi Attrage โฉมแรก สำหรับ Attrage นี่การเลซิ่งขออนุญาตเป็นตัวแถมให้แล้วกันนะครับเพราะจริงๆแล้วทางด้าน Attrage ราคายังสูงอยู่ งวดควรจะอยู่ที่ สี่พัน กว่าๆแต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนสมาชิกอยากได้งวดประมาณ สามพัน นะครับ มันก็มีเทคนิคก็คือเราจำเป็นจะต้องดาวเยอะนิดนึงนะครับแล้วก็อาจจะจัดเป็นแปดสิบสี่งวดอะไรประมาณนี้นะครับ คือเป็นรถที่เป็นซีดานนะครับและปีก็ค่อนข้างจะใหม่มากๆอยู่ถ้ามีดาวเพิ่มขึ้นสักหน่อยนะครับแล้วก็กล้าสู้งวดสักนิดนึง สำหรับ Attrage ถือว่าเป็นรถที่เล่นน่าเล่นมากๆนะฮะแบรนด์รถอีโคคาร์ญี่ปุ่นการเลซิ่งย้ำเลยนะครับว่าเป็นรถที่แทบจะไม่มีข้อเสียหายตรงไหนเลยนะครับไม่มีข่าวเสียหายถือว่าน่าเล่นทุกรุ่นสำหรับอีโคคาร์ญี่ปุ่น ทีนี้มาถึงยี่ห้อต่อมานะครับก็คือนิสสันทีด้า นิสสันทีด้านี่เป็นตัวปีสักสูงๆหน่อยแล้วกันนะฮะสองพันเก้า สองพันสิบไปนู่นเลยนะครับสำหรับนิสสันทีด้านี่ก็ แล้วแต่เพื่อนๆสมาชิกชอบแล้วกันเนาะบางท่านก็อาจจะมองว่าเก่าเกินไปนะครับ เพราะว่าตัวปีแรกๆของเขาก็นู่นแหละฮะปี สองพันหก สองพันเจ็ด ก็มีนะครับ คืออาจจะเก่านิดนึง แต่ถ้าเกิดเป็นตัวใหม่ๆหน่อยนะครับ สองพันสิบ หน่อยๆนะฮะก็ยังถือว่าน่าเล่นอยู่นะ ทางการที่ยังมองว่าน่าเล่นอยู่ แต่ก็แล้วแต่มุมมองนะครับ เพื่อนๆสมาชิก ว่ารถอีโคคาร์ที่เราชอบนะครับ หรือว่ารถเก๋งซิตี้คาร์พวกเนี้ยที่งวดอยู่ที่ประมาณ สามพัน ทางการเลสซิ่งอยากจะแนะนำมาให้เน้นที่ความคุ้มค่า เน้นที่แบบ ตอบโจทย์กับเรานะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยรถมันรวมกันแล้วไม่ว่าจะซิตี้คาร์ว่าจะอีโคคาร์นะฮะปีมันใกล้กันราคาใกล้กัน ก็เลยกลายว่าเปรียบเทียบ กันแล้วนะถ้าถ้าถามใจผมนะ ผมมองว่าอีโคคาร์น่าเล่นกว่า เพราะว่ามันมันได้ใหม่กว่านะครับ แต่หลายท่านก็มองมุมมองเรื่องความปลอดภัยเรื่องความใหญ่โตก็มองซิตี้คาร์ได้นะครับ อันนี้อยู่ที่มุมมองนะครับว่าเราใช้งานแบบไหนเราเหมาะกับรถแบบไหนนะครับ ยังไงขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกอย่างสูงนะครับ สวัสดีครับ